สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับหวังนะครับที่เดิมที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะครับสวัสดีนะครับ เอฟ ซี นะครับที่ติดตาม YouTube Channel รถมือสองและแฟนเพจนะครับฟรีโปรโมชั่น รถมือสองฟรีดาวด้วยนะครับสวัสดีนะครับทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะฮะที่เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆนะครับปรับสภาพทำความสะอาดเป็นที่เรียบร้อยกับคันนี้เลยนะฮะคันนี้จะเป็นรถเก๋งซีดานผู้บริหารนะครับปีใหม่ไมล์น้อยราคาเบาๆคันนี้จะเป็น Toyota Camry นะครับ สองจุดศูนย์ ตัว G นะฮะปี สองพันสิบเจ็ด นะครับปี สองพันสิบหก นะครับคันนี้ปี สองพันสิบหก นะฮะ การใช้ผ่านการใช้งานไปแล้วนะฮะ หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่าโลนะครับคันนี้บริษัทเพชรยนต์นะครับขายราคา หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้ผ่อนสบายๆเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับในเรื่องของตัวโครงสร้างเดิมจากโรงงานอย่างแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวรถเองนะครับไม่มีการชนหนักชนเบานะฮะพลิกคว่ำ modify ตัดต่อไฟไหม้อย่างแน่นอนนะฮะคันนี้มาพร้อมในเรื่องของกระจังหน้านะครับเป็นสีดำด้านนะครับสองเส้นนะฮะแล้วก็มีตัวที่เป็นกระจังหน้าตัวคิ้วนะฮะเป็นสีโครเมียมอีกชั้นหนึ่งนะครับรายละเอียดของตัวรถเองเดิมๆนะฮะโลโก้โตโยต้าชัดเจนนะฮะใหญ่ๆนะครับเป็นสีโครเมียมเช่นกันนะครับมาพร้อมในเรื่องของชุดไฟโคมในโคมไฟหน้านะครับเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ นะฮะมีไฟตัดหมอกให้ตัวกรอบเองสีสีโครเมียมนะฮะแล้วก็มีตัวรังผึ้งนะครับเป็นสีดำดำด้านนะครับ ตัวนี้นะฮะจะมีตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้าอีกสองจุดนะครับมีอยู่สองจุดจุดซ้ายกับจุดขวาเลยทีเดียวนะในเรื่องของตัวเซ็นเซอร์ฝากระโปรงเดิมจากโรงงานคันนี้ไม่มีรอยขีดข่วนใดๆนะครับในส่วนของกระจกหน้ากระจกด้านหน้าบานใหญ่นะครับเป็นมีตรามาร์คของ Toyota อย่างชัดเจนภาษีพรบนะครับสามสิบมกราคมปีหกหกต่อให้เรียบร้อยนะครับคันนี้มีในเรื่องของตัวเรดาร์นะครับเรดาร์ให้มาด้วยนะครับในเรื่องของตัว Adaptive Cruise Control นั่นเองนะครับรายละเอียดของตัวรถเองนะครับนะฮะคันนี้ก็มาพร้อมในเรื่องของเอ่อล้อนะครับชุดชุดล้อล้อหน้านะครับจะเป็นดิสเบรกนะครับเป็นล้ออลอยนะครับห้ารูร้อยนะครับนะได้ยางของ Bridgestone นะครับได้ยางค่อนข้างดีเยี่ยมเลยนะครับขนาดขอบยางคันนี้ก็สอง สองร้อยสิบห้าทับหกสิบขอบสิบหกนะครับยางปีสองพันสิบเก้าสัปดาห์ที่สี่สิบสี่นะครับแบบนี้เลยนะฮะ ในส่วนของซุ้มล้อภายในนะครับเดิมๆตัวเบลโชคเดิมนะครับเบลโชคสวยๆเลยรอยอาร์ตเม็ดอาร์ตต่างๆตัวน็อตเองไม่มีการเคลื่อนไหวได้เครื่องยนต์ของ Toyota วี วี ที ไอ ดับเบิลยู ด้วยนะครับนะในส่วนนี้แล้วก็ในส่วนของกระจกมองข้างนะครับเป็นกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวแล้วก็เป็นกระจกมองข้างภาพปิดไฟฟ้าและปรับมุมมองทิศทางต่างๆก็จะเป็นไฟฟ้าหมดแล้วนะครับติดฟิล์มประกอบรอบคันเรียบร้อยนะคันนี้ที่มือจับจะเป็นสีโครเมียมสีรถจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะฮะ ป้ายทะเบียนคันนี้ก็ สี่เจ็ดสองสอง นะครับ สี่เจ็ดสองสอง ป้ายทะเบียนคันนี้เลยยังว่างอีกหนึ่งคัน ในส่วนของรายละเอียดนะครับด้านหลังเองนะครับชุดล้อหลังก็จะเป็นดิสเบรกเหมือนกันล้ออลลอยของห้ารูร้อยขอบสิบเจ็ดยางของ Bridgestone ยางของ Ecopia นะถือว่ายางค่อนข้างดีในเรื่องของยางยางปีสิบเก้าในส่วนของซุ้มล้อคานซี่ต่างๆซุ้มล้อเบ้าโช้คเดิมนะครับจากโรงงานรถสวยนะครับสภาพดีเยี่ยมนะครับหลังคาสวยๆไม่มีรอยขีดข่วนใดๆนะฮะกระจกด้านหลังเขาข้างบานเป็นบานใหญ่ที่มีตัวสลักชื่อเป็นโตโยต้าอย่างชัดเจนนะครับไฟท้ายนะครับเป็นไฟท้ายที่เป็น แอล อี ดี นะครับไฟท้ายเป็น แอล อี ดี แล้วมีตัวเซ็นเซอร์อยู่สเกิร์ตหลังนะครับอยู่สี่จุดนะตามคลิปนี้เลยนะครับตัวสเกิร์ตหลังก็จะมีตัวแต่งในเรื่องของสีดำด้านนะครับมีท่อท่อเดี่ยวเป็นท่ออลูมิเนียมนะครับมีไฟสะท้อนแสงอีกคู่หนึ่งนะครับไฟท้ายนะครับเป็น แอล อี ดี นะครับได้หัวฉีดที่มัน ดี โฟร์ เอส เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ ตัว G ตัวท็อปปี สองพัน ปี สองพันสิบหก นะฮะในเครื่องของ สองพัน Camry มีโลโก้ตรงกลางอยู่เรียบร้อยนะครับในส่วนของด้านด้านบนนะก็มีไฟเบรกดวงที่สามอีกดวงหนึ่งนะฮะ ฝาท้ายนะครับสามารถเปิดจากฝั่งคนขับได้หรือจะกดจากด้านหลัง นะกดจากด้านหลังได้เลยหรือจะกดที่กุญแจก็ได้นะครับสามารถเปิดได้สาม สามทางในส่วนของรายละเอียดนะครับโครงสร้างเดิมจากโรงงานนะครับไม่ว่าตัวไม่ว่าจะเป็นตัวเม็ดอาร์ตตัวน็อตต่างๆรอยซีลเดิมจากโรงงานอย่างแน่นอนนะครับภายในเก็บสภาพเป็นที่เรียบร้อยสวยงาม นะครับข้างในก็ จุได้ประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย ลิตรเลยทีเดียว ในส่วนของโครงสร้างด้านหลังนะครับนะ ในส่วนของโครงสร้างด้านหลังด้านล่างเองก็นะครับก็มียางอะไหล่นะครับมียางอะไหล่เป็นยางที่เป็นยางล้ออลอยเหมือนกันนะเป็นล้ออลอยห้ารูร้อยเหมือนกันนะครับยางอยู่ในสภาพดีมากนะของของโทรันซ่านะแล้วก็ยังไม่เคยแตะพื้นนะครับอุปกรณ์แม่แรงเครื่องมือต่างๆคันนี้อยู่ครบหายห่วงเรื่องอุปกรณ์เครื่องมือนะครับคันนี้อยู่ครบแล้วนะครับ ในส่วนของรายละเอียดนะในส่วนของรายละเอียดของตัวรถนะครับเดิมๆสีเดิม นะสีเดิมเก็บรายละเอียดเก็บรายละเอียดเป็นที่เรียบร้อยนะฮะคันนี้ก็พร้อมขายพร้อมใช้งานรอลูกค้านะครับรอท่านผู้ชมนะเข้ามาดูรถจริงนะครับมาจัดไฟแนนซ์นะครับมาดูรถมาดูเลือกรถได้เลยนะครับ ในส่วนของ บานประตูนะครับบานประตูจะตกแต่งในเรื่องของสีเบจลายไม้สีเมทัลลิกและสีดำนะครับมีไฟไฟ welcome light แล้วก็มีที่วางแก้วอีกสองจุดนะครับนะกระจกหน้าต่างไฟฟ้าออโต้นะฮะแล้วก็มีตรงนี้มีที่เก็บเหรียญก็ได้หรือจะเขี่ยบุหรี่ก็ได้ก็ได้เหมือนกันมีบ้านมีม่านนะครับม่านม่านที่เป็นม่านกันแดดนะครับนะเป็นแบบว่า อ่า manual นะใช้มือดึงนะครับนะใช้งานได้นะครับรายละเอียดของบานประตูเดิมจากโรงงานตัวน็อตเองไม่มีการเคลื่อนไหวรอยซีลเดิมอย่างแน่นอนนะครับภายในจะเป็นเบาะสีเบจนะครับเป็นเบาะหนังสีเบจสภาพสวยนะครับไม่มีรอยฉีกขาดนะฮะมีช่องระบายอากาศอีกคู่หนึ่งด้านหลังนะครับสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง มีม่านกันแดดนะครับทั้งสองฝั่งแล้วก็มีม่านเป็นไฟฟ้าด้านหลัง หลังสุดเลยนะครับมีนะฮะตรงนี้รายละเอียดของรถนะเพดานจะเป็นเป็นผ้ากำมะหยี่สีเบจมีไฟส่องภายในเป็นเป็นแบบกดนะฮะเป็น warm light นะครับเป็นสีเหลืองนะฮะ ในส่วนของบานประตูฝั่งคนขับกันบ้างนะฮะ ฝั่งคนขับก็สีเบจนะครับเหมือนกันนะมีที่วางแก้วมีลำโพงติดให้ไฟ welcome light นะฮะ ตกแต่งในเรื่องของตัวสีเบจสีดำลายไม้และสีเมทัลลิกนะฮะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดของตัวรถรอยอาร์ตเดิมตัวน็อตเอนน็อตเดิมรอยซีลเดิมอย่างแน่นอนนะครับ นะมีตัว memory นะครับนะเก็บความจำในเรื่องของตัวเซตนะฮะเซตของ ปรับ ปรับเบาะของผู้โดยสารตอนหน้าและและและพวกฝั่งคนขับก็มีได้เป็นสอง memory เลยนะฮะ ในส่วนของเบาะหนังด้านหน้าเองจะเป็นเบาะหนังทั้งสองฝั่งเป็นพับไฟฟ้านะครับปรับได้แปดทิศทางรายละเอียดของตัวรถเดิมรอยซีลเดิมนะครับรอยอาร์ตอย่างแน่นอนคันนี้ไม่มีชนหนักชนเบาอย่างแน่นอนดังนั้น ในส่วนของตัวรอยซีลนะฮะรอยซีลนะครับต้องเดิมๆนะต้องเดิมๆรอยอาร์ตต้องกลมเกลียวนะฮะแบบนี้เลย push start นะคันนี้ความพร้อมเรื่องของ push start มีตัวเซ็นเซอร์นะครับ มี บี เอส เอ็ม นะครับเขาเรียกว่าเซ็นเซอร์ตัว การ เซ็นเซอร์ในเรื่องของตัวรถที่เข้ามาจากด้านขวาเตือนเตือนในเรื่องของมุมอับนะฮะแล้วก็มีในเรื่องของการเลื่อนไถลนะครับนะกระจกกระจกมองข้ามพับไฟฟ้านะครับคันนี้ นะครับในส่วนของพวงมาลัยนะพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับหุ้มหนังแบบสามก้านนะฮะมีโลโก้ Toyota สีโครเมียมอยู่ตรงกลาง คันนี้ก็จะเป็น Toyota Camry นะครับ สองจุดศูนย์ ตัว G ปี สองพันสิบหก นะครับเลขไมล์ปัจจุบันตอนนี้ก็ นะฮะเลขไมล์ปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกร้อยยี่สิบหก กิโลเมตรเลขไมล์เดิมไมล์แท้อย่างแน่นอนนะคันนี้ในส่วนของหน้าปัดด้านหน้าก็เป็นหน้าปัดนะฮะเป็นหน้าปัดอนาล็อกกึ่งดิจิตอลนะฮะก็มีเกณฑ์ความเร็วนะฮะอัตราเร่งนะครับ ความร้อนและน้ำน้ำมันนะฮะรายละเอียดทิป A ทิป B ใช้งานได้ปกตินะครับ ในส่วนของคอนโซลหน้าเองจะเป็นสีดำนะแล้วก็ตกแต่งในเรื่องของตัวลายไม้นะครับสีเมทัลลิกด้วยนะฮะช่องระบายอากาศอีกสี่จุดนะครับนะในเรื่องของเครื่องเสียงนะครับเป็นเครื่องเสียงเดิมจากโรงงาน นะครับคันนี้ เครื่องเสียงนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับใช้งานได้ปกติ ดี วี ดี ได้นะฮะตรงนี้นะฮะ ในส่วนของแอร์นะครับแอร์จะเป็นแอร์ออโต้นะครับปรับได้ทั้งสองฝั่งนะครับไม่ว่าจะเป็นทางซ้ายหรือทางขวาปรับแยกกันได้หรือจะใช้เป็นโหมดเดียวกันก็ได้นะครับเพียงกดเพียงกดที่คำว่า Duo นะฮะถ้า Duo นี่ก็คือปรับได้แต่ถ้ากดไปที่ไม่ไม่เป็น Duo ก็สามารถปรับได้นะครับสังเกตไหมถ้าเราปรับทางขวาฝั่งซ้ายก็จะปรับตามแต่ถ้าเรากด Duo ไปก็คือต่างคนต่างปรับนะฮะ ในส่วนของตรงนี้เป็นม่านนะครับเป็นม่านด้านหลังกดได้เลยม่านจะขึ้นมานะฮะ แล้วก็ในส่วนของตัวตรงนี้นะครับมีที่เสียบ ยู เอส บี นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ adapter นะครับตรงนี้ที่เสียบบุหรี่ ต่างๆนะครับที่วางแก้วนะฮะตรงนี้แล้วก็เป็นเกียร์ เกียร์เกียร์หนังเกียร์ถุงเป็นเกียร์ออโต้นะฮะตรงนี้เกียร์เล็กๆนะครับตามสเต็ปตามสไตล์ของรถ Camry เลยนะฮะสวยงามตรงนี้เป็นเป็นที่ชาร์จ wireless นะฮะก็สามารถชาร์จ wireless ได้ใช้งานได้ปกติ มีที่วางเก็บของขนาดใหญ่นะฮะตรงนี้ก็ เกจด้านหน้าในส่วนของคู่มือหนังสือหนังสือเล่มนะครับสำเนาเล่มตรงนี้คุยอยู่ครบเลยนะฮะมี Airbag เจ็ดใบรอบคันนะคันนี้นะครับมี Airbag เจ็ดใบกระจกมองหลังนะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์มีตัว Adaptive Cruise Control แล้วก็ในส่วนของที่บังแดดพร้อมกระจกนะครับพร้อมไฟนะครับทั้งสองฝั่งไปแบบนี้หมดนะฮะ ที่วางที่วางแว่นตาแฟชั่นแว่นตากันแดดตรงนี้นะครับนะครับในส่วนของไฟ ส่องภายในเป็น warm light เหมือนกัน รายละเอียดรถเดิมๆรถสวยๆงามๆแบบนี้เลยนะฮะของรถของรถเก๋งซีดานขนาดใหญ่หรือรถเก๋งผู้บริหารนี้เองนะฮะราคาขายกันนี้ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับนะผ่อนประมาณ หมื่นสองพัน นะครับกับรุ่น Toyota Camry สองจุดศูนย์ ตัว G ปี สองพันสิบหก เลขไมล์แสนห้าคันนี้นะฮะถ้าลูกค้าสนใจนะครับมาชมรถจริงได้นะครับที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะฮะติดต่อผมได้ผมเซวังเพชรยนต์นะครับศูนย์ หก สอง หนึ่ง แปด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ นะครับ แล้วก็ add ไลน์โทรมาคุยกันได้เลยในเรื่องของการออกรถ นะฮะการใช้เอกสารนะการออกรถการจัดไฟแนนซ์ต่างๆสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับก็ก็ฝากกับอีกคันหนึ่งนะฮะสำหรับท่านผู้ชมกำลังมองหารถ Camry คันนี้นะฮะฝากอีกคันหนึ่งนะรายละเอียดของรถเดิมๆนะครับฝาท้ายเดิมนะฝากระโปรงเดิมเครื่องยนต์เดินเรียบนะฮะให้กำลังแรงม้าคันนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยนะครับหนึ่งร้อยหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบร้อยสามสิบแรงม้านะครับประมาณนั้นนะฮะ ได้ได้เครื่องเบนซินนะได้เครื่องเบนซินสี่สูบร้อยสิบหกวาล์วแล้วก็นะรายละเอียดของตัวรถเองก็ค่อนข้างเดินเรียบเลยนะฮะก็สนใจนะครับสอบถามเพิ่มเติมรายละเอียดรถได้นะครับที่เพชรยนต์นะติดต่อผมเซลวังได้นะครับก่อนจากกันไปนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมเปิดการแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับวันนี้นะครับผมวังนะครับขอตัวลาขอตัวลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ